มาต่ออีกสองข้อนะครับสำหรับไวยากรณ์ เอ็น ห้า นะครับ โจทย์ข้อห้าบอกว่าโอกาซังโมอาโซบินิโมอิเดสกะโอกาซังนะครับท่านแม่นะครับโมอาโซบินิโมอิเดสกะเป็นการขออนุญาตไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยวได้หรือยังแม่โมก็คือแล้วนะครับให้แปลเหมือนภาษาไทยนะครับทีโม กับมาดะนะครับอันนี้ความหมายจะเหมือนภาษาไทยเลยนะครับยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมมาดะนะครับทำแล้วหมดแล้วก็โมนะครับ อาโซบินิ verb must ตัด must บอกวัตถุประสงค์นะครับที่ไปมากับไปทำอะไรไปกินนะครับทาเบนิอิคิมัส บอกสถานที่ก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูข้างหน้าใช่ไหม ว่ามันคือสถานที่ไหมมันคือ อะไรวัตถุประสงค์ไหมนะครับใช้ตัวช่วยนี้หรือว่าตัวช่วย A ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเดพาโตนิไคโมโนนิอิคิมัสถ้าเป็นคำนามใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไคโมโนกลุ่มสามใช่ไหมก็ตัดชิมัสออกเป็นคำนามนะครับไคโมโนนิอิคิมัสฮอกไกโดนิสกีนิอิคิมัสนะครับเบนเคียวนิอิคิมัสกลุ่มสามทาเบนิอิคิมัสไปกินนะครับโนมินิอิคิมัเซนกะไปดื่มด้วยกันไหมนะครับอันนี้บอกวัตถุประสงค์ที่ไปมากับทีนี้เขาให้อะไรมา เขาให้ verb ที่ผ่านแล้วมานะครับอันนี้เล่นในเรื่องของการผันรูปข้างหลังโมอิเดสกะขออนุญาตเพราะฉะนั้นจะเป็นรูป pattern เทโม อิเดสกะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อ B boy นะครับอิเต เทโมอิเดสกะรูปเทนะครับพื้นมันก็คือการเชื่อมนั่นเอง อิคุรูปอะไร เด็กเก่งมากอิตะรูปอะไร รูปทะเป็นรูปอดีตใช่ไหมครับอิเตอิรุก็เป็นรูปกำลังทำอยู่นะครับ รูปดิกก็จะเป็นบอกเล่าปกตินะ ที่ขาดไปนะครับก็จะเป็นรูปนายอีคาไนพวกรูปธรรมดานะครับรวมกันแล้วเนี่ยต้องได้ทั้งหมดนะครับเอาไปใช้เกี่ยวกับรูปกันเองเนาะอีคืออีคาไนอิตะ อิเตคุดาไซแบบนี้นะครับเตโมอีเดสกาเตโมอี ทำได้ตรงข้ามกับไม่ได้ก็คือ เตวะ อิเคมาเซน เตวะอิเคมาเซนไม่ได้ห้ามนะห้ามนะแบบนี้นะครับเวลาจำไวยากรณ์ให้จำเป็นคู่มีได้มีไม่ได้นะครับมีต้องไม่ต้องก็ได้ให้จำเป็นคู่แบบนี้ ต่อไปข้อหกนะครับ水曜日には日本語のテストจุดจุดจุด水曜日にはในวันพุธ วันทั้งเจ็ดนี้ต้องได้นะครับเกตคาซุยมกุคินโดจินะครับนิฮงโก โนเทสโตมีอะไร มีสอบนะครับ อันนี้คือ test นะ มีสอบภาษาญี่ปุ่น ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ รวมกันเป็นคำนามนะครับ ทีนี้มี verb ให้มาละ ก็คือ いますกับ ありますいますกับ ありますสอบญี่ปุ่น มีสอบญี่ปุ่นใช่ไหมตัดอะไรทิ้งก่อน ตัด いますทิ้งไปก่อนเลยนะครับ ก็เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ ละ มีธรรมดานะครับ ใช้ ありますถ้า いますใช้กับสัตว์กับคนใช่ไหมสิ่งมีชีวิตนะครับ ありますก็มีปกติ ทีนี้ใช้วะหรือกะ เราจะสังเกตว่ามีในวันไหนนะครับ บอกวันทั้งเจ็ดเนี่ยนะครับ เขาเอาขึ้นมาเป็นหัวข้อของประโยคแล้ว ในวันพุธเนี่ยนะครับ ในวันพุธเนี่ยมีสอบ มีสอบ เพราะฉะนั้นตัวที่ติดกับตัว ありますเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น N กะ ありますใช้กะได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ D dog นะครับ水曜日には日本語のテストがありますเห็นไหมเพราะว่าอันนี้เอาขึ้นมาเป็นหัวข้อแล้วนะครับวะนิวะเป็นการเน้นนะฮะเน้นข้างหลังว่ามีสอบนะ แต่ถ้าวันพฤหัสเนี่ยไม่มีหรอกเออมาไปเที่ยวได้นะครับ มีการเปรียบเทียบด้วยอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้มาดูคันจินะครับที่เราละไว้เมื่อกี้โอก้าสั่งนะครับ นี่มาอันก็จะติดเลทนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเป็นนมนะครับ แม่ก็จะให้นมลูกแบบนี้นะครับ ตัวเดียวอ่านว่าฮ่าฮะฮ่าฮะเนี่ยเอาไว้พูดถึงแม่ เออแม่ฉันเป็นครูนะฮ่าฮะว่าเคียวชิเดสแบบนี้นะครับ พูดถึงพ่อถึงแม่เนาะจิจิฮ่าฮะใช่ไหมครับ พ่อก็จะอยู่สมาคมฟันดาบนี่แต่ถ้าเรียกแม่มากินข้าวนะครับ หรือพูดถึงแม่คนอื่นนะครับ ก็เติมโอเติมซังเข้าไปก็เป็นโอก้าสั่ง อันนี้ก็จะเป็นโอโต้สั่งนะครับจิจินะตัวเดียวจิจินะครับจิจิฮ่าฮะโอโต้สั่งโอก้าสั่ง ในข้อหกมีดวงอาทิตย์ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ตัดให้เหลือตอ อันนี้เซสอนบ่อยก็เป็นนิฮนนะครับ ทีนี้มาดูโกะกัน ตัวพูดเป็นเซสอนไปแล้วนะครับ นี่เป็นข้อความแล้วก็มีปากนะครับ ด้านขวาเป็นเลขอะไร ตัวนี้ก็คือเลขห้าโกะใช่ไหม แล้วก็มีปากอีกนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็น verb เนี่ย ถ้าเป็น verb นะครับเซเขียนใหม่นะฮะ จะอ่านว่าคาตาลุ รู้จักอันนี้ไหมชกุบุสึโมโนกาตารินะครับโมโนกาตาริก็คือเรื่องเล่านะฮะ นี่เป็นการเล่าเล่าเรื่องนั่นเองคาตาริมัสนะครับ เล่าเวลาเล่าเนี่ยครับ เราก็ชักแม่น้ำทั้งห้านี่คือเลขห้าใช่ไหม เวลาเราก็ชักแม่น้ำทั้งห้าออนโยมิอ่านว่าโกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อ่านว่าโกเวลามีส่วนประกอบเหมือนกันนะครับ มักจะมีคำอ่านออนโยมิที่คล้ายๆกัน เป็นภาษานั่นเองนะครับนิฮงโก เป็นเรื่องเล่าของภาษานะครับ นิฮงโกไทโกแต่ถ้าอังกฤษนะครับก็ต้องเป็น เอโกเพราะว่าภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว A นั่นเองนะครับ และเจอการตะลุยโจทย์แบบนี้ได้นะครับ เต็มๆในคอร์สเรียนโคเรเดอุวาริมาโช มาตาคอนโดโอ疲れ様でした。